ดาโนยพาทุอคนมาเลาะห้างที่ใหญ่ที่สุดของสปปราวเนาะเป็นแบนด์แรกที่วานนำเข้ามาตั้งมาอย่างดูสบปปราวนันเดงกี่เป็นแบนเดี๋ยวดา้อยจะพาทุกคนเข้าไปรอชมทางในมนะึงเนาะเดี๋ยวดาน้อยพาเข้าไปรอทางในิ่งเนาะว่าในห้างนี้มีอย่างแน่เนาะ ายทุกคนขับไปเลาะส้มกันเลยยินดีต้อนรับเนาะขอมาส้มทางไหนคนหลายนตรงนี้เนาะเดี๋ยวมาเละอ้อมทางนี้เบิ่งมาฝืนคน,นห,หลายเลยคนมาเลาะมาเบิง่งก็น,น่าจะ ขาเสื้อผ้ากจะเป็นท้านแล้วก็เป็นซาเป็นอย่างเนาะอ่ามือก็ทางซ้า,งายมือก็จะเป็นห้องน้าเนาะมากับน,น้องเฟิร์นเนะาะพาน้องเฟิร์นมาเลาะเนาะไปเดี๋ยวขึ้นไปรอทางเทิงกว,ว้างขวางกว้างขวางเลยทุคทกคนขึ้นมาทางเทิงอันนี้ก็จะเป็น บอลลินเด็กน้อยเนาะเดี๋ยวพาลูกๆมาเลาะกันจะมีบอลลินเด็กน้อยลหลายๆเลยโอ้พาราซามอลินเนาะมือหน้าดขนาพาราซาเลาะบอลลินเราจะเป็นขายเสื้อผ้าขายบอลคิดตุ๊กตาบอหลนหาเด็กน้อยลิ่มข้างใน นายหายก็จะเป็นบนอลนั่งกินข้าวนั่งพักผนะ่อนเนาะคนหลายๆเลยมั้อนี้ทุกคนนายก็จะเป็นบอลกินข้าวเนาะนี่่าคนไรขนาดายเครื่องแบบน้ำยาล้างรถโบเกี่ยวกับรถเนาะ ขอไปรอทางในเพิ่นกับคามาขยายสาขาเนาะแล้วก็เป็นห้างายสาขาเลขที่มาตั้งอยู่สบกเกาลาวเฮานาะเอฟจีคุนแบนจากประเทศเพื่อนบ้านอกวางขวังไงตูขนาด ฟ <sm> ินเอาล่อเนาะมาทานนี่มาล่อบึว่าเครื่องนี่จะราคาแพงบ่แพงก่อนดูดูบนอื่นบ่เนาะว่าเนาะได้เดี๋ยวน้อยจะคอยทายไปเทาะหน่อยให้ FG ให้เบิงอันนี้เข้ามาก็มันเจอะแผนกมาก่เลยเนาะ กับขนมหวานตัวนี้น้องเฟิร์นเขาบอกหมักไม้เขเป็นหมักไม้เหรออ,อันนี้ก็หม,ม่างงูปลาหมักไม้แตระยาอันนี้นนเป็นหม,ม่างงูเนาะ ไม้ตแต,ต่ละชนิดก็มีราคาบอกอันนี้จะเป็นอวบนแดงไล่เม็ดน้ำงามทั้งนั้นเลยเนะงงาะอวบนตัวนี้เพื่อนอันอวบนนี้เขายางาังบอเอาบนนี้เขายังบอเปิอแล้วเปล่าต้องซื้ออวบนนี้ไปไว้กินเพนมนุษย์ว่านมากัมกมันในนี้นะลงหยางมา น้องเฟิร์นว่าจะกินอ่างุ่นนี้เนาะราซากินบ่นี่เฟิร์นราซาหมักบ่บ่มาแต่มนุษย์อ้วนหมักเนาะนี่ส่วนมนุษย์อ้วนนี่มันจะหมักปักเกี้ยงเกียงอันนี้กิโล92,000กบนเกียงอยงนาเกี้ยงคือกันเนาะ

จะไปสั่งก่อนเนาะว่าตะขีตะกิโลก็จะไปสั่งจะมีพักละลายชนิดอีกทางนั้นเนาะมีพักดมีอย่างงง้ซลสัลโลเ,เดอเฟิร์นยวมารอทางนี้ท่ะอันนี้ก็จะเป็นเครื่องแห้งมะกรีกระเทียม น้อยบึงเครื่องเป็นประเทศทานก่อนเจ้าไปปั่นเนาะกินเพื่อบำรุงสุขภาพอันนี้พักอยังเนาะฮัสลีสลดัดอันนี้พักสลดัดเขานี่มีหลายชนิดเลย เป็นพักอันนี้พักคนาพักกัดนาอย่างกับนี้หลายเนาะมีนิดมกเพชรบปอันนี้นนนมีเลม,มอนเลม,มอนเราจะเอาเลม,มอนนี้ก่อนจากสองถุงไวไปกินเนาะอันนี้จะเป็นพักเนาะ ถ้าอันนี้ดาน้อยมีแล้วแบบแตกระซ้ามาปั่นใส่กับห,หมากไม้เนาะแล้วก็เอาผักน้าผักลวกผักหนังผักต้มสุกเอามาผสมกันแล้วก็มาปั่นส่วนท่านี้ก็จะเป็นตะแหน่ซีนเนาะมีอ่ะเนื้อ,อหัวเนื้อยอย่างต่างๆเอาไปจุ่มบอ สเต็กโบเนาะ,ะนับพริกเมี่ยงที่น้ำม่สุดนี่ก็จะเป็นเนื้อไก่เป็นชีนเอิกไก่อย่างนาะนี่ห,นลหลายๆเลยเป็นในนี้ก็มีสามสิบกิบอย่างคนคัดสรรมา ดีๆเลยเนาะสามสกีโบคนาโบอ๋ออันนี้ก็จะเป็นมีดีมีอย่างที่ใส่เนาะนี่ข้างในรวมข้างในหัวรวมเป็นแพ็กน้อน,นี้เลยเนาะมีขบเอ็นไก่ตีนไก่ยิ้นเอ็กไก่อย่างขบมาเลยนี่อันนี้คนาเนานะหัวเนาะลาล่าเลย อันนี้สบายนางโยงัวนะเด่นสามสิบเกีบเนะาะใหม่ๆสุดๆอันนี้กับประเทศซีนประเทศญี่ปงนเนาะทุกคนอ,อันนี้เป็นน่าจะเป็นเนื้อหมูเลย หลากหลายเลยเนาะมาเละได้เด้อมาเด้อน,นั่นก็นจะเป็นสามซันโบชนหมูสะไล่อย่างเนาะตุกออนเหนียงสันคอหมูหลายเลยชีายส,าาส,สามซั้นเหรอเรื่องเพิ่นใหม่สุดเนาะ ะสะอาดปลอดภัยได้มาตรฐานเลยสันนอกหมูสไล่บอสามชั้นพี่น้องทิกัมีน้องหมูบดอันนั้นก็จะเป็นดูข้างอย่างมีปูกับมีปูกับกุ้งอันนี้คนจะปูมสุกแล้วเนาะอันนี้ก็จะเป็นอาหารทะเล าอาหารทะเลเบิง่งราคากระตามบ้ายน,นั่นเลยทุกคนกุ้งกุ้งกิโลหนึ่งส,ส,ส,สี่แน,นาาบาทที่สวนสามสิบห้าก็นดาจะเป็นห้าร้อยแปดบาทหกร้อยแปดบาทนี่ปูนี่หอยแครงอย่างรบสุดปูกิโลหน,นึ่นงเจ็ดแสนแปดสิบเก้ากิโลหนึ่งพันแปดบาทนะคร่คอใจไม่รู้เ่เลยน่ เป็นปลา่วน่วนนี้ก็จะเป็นคลามาแรกก็จะเป็นขายเครื่องประเทศน,น,น,นงนี้เนาะมีปลาแซลมอนอีกทุกคนใช่เด็กทีก่ได้บุ๊มมีราคาบอกกลันไปเลยเนาะอ,อันนี้ก็ประมาณสองร้อยกว่าบาท กัญป,ปะซิมอนซุเป็นตัวนี่กิโลหนึ่งเจ็ดแสนสิบพันพันพันฝายกว่าบาทพันอิฐเนาะประมาณพันถึงพันสองเครื่องแ็กแข็งเครื่องสุสก็มีมดเครื่องแทกแข็งเครื่องสุสอย่มี้วะเนาะปลาทูบอลซิลคอน เซกอกซีดอย่างต่างๆมีเครื่องหลายๆเลยมีในตูกน้กบอร์เดอน์ซีดแฮทแคลนมีหัวบอลเนื้อน้ำเอ่อหัวนน้ำเข่าอย่างกลางๆมีหลายๆเลยมามาโหลดมาสมเด้จเอฟจีทุกคน โซนี่กับเป็นโซนไข่ยัองอยู่ในโซนอาหารอยู่นาะทุกคนเป <c oughs> ็นเครื่องแบบคนคัดสันมานงามๆเลยราคากระตามนี้เนาะ น้อยยางม่หนีก็ไม่เห็นอ่หมักหนอดเนาะเอทุกอย่า mm well. งไม่ใส่หมักหนอดไว้ก็ไปปันปันใส่กับหมากไม้กินเนาะช่วงนี้เดี๋ยวน้อยเน้นแต่หมากไม้ลูกเดียววันนั้นก็ไปดีมากเนี่ยซื้อหมากไม้มาหลายเลยไปปันกินกินเศร้าแรงเนาะบัร์บล เ,เราซื้อเครื่องล้วก็ซื้ออกไปครับไอลาซาแต่ไม่แต่งหน้ามือนาพาลาซามาลินของลินเนาะ,นะเอาซัมมี่ไปก่อนใช้บึงเอาซัมมี่ไปก่อนเนาะยางกีบ่บทนันเออแก็จะสั่งเลยอันนี้ก็บูเบลี ต,ตัวนี้บ่ได้สร้างอีกทีตัวนี้หข่เป็นกองโอ้เป็นกอง,เน,กองเนาะแต่น้อเอาบลูเบอรี่กลับหนึ่งเนาะเขียดนี่ก็จะเป็นกลองไส้กลองไส,องสอง้อ่ะเป็นเครื่องในด้านหน้าอย่างเนาะจุดความงามหรอกนี่ไปคนมาวันนี้หลายๆเลย

ประเภทมีแต่น้อยมากินมีอยูแล้วเดี๋ยวเบิงมีไปไวากินบ่อันนั้นก็จะเป็นชวิตเครื่องดื่มของแอลกอฮอล์เนาะหลายๆอเลยบ่ฮู้สิเอาหยงเนาะเฮ็ดยังก็อยากได้หมดิขนมอีหยัง ทุกอย่างราาและขนมนี่ราซามากมากเซนเลอรอนต่างๆนี้ผรบหมเนาะเครื่องก็จะป็นราคาทรงนะคะอย่างาหลากหลายผลิตภัณฑ์อเอามนมกัะมจะไกินนะ เพื่อนมีไปไว้กินสายสายมีเขาก็ต้องซื้อมีไปไว้กินมาก,กินแบบประเภทเส้นเนาะ,ะเลือกไหมแบบไหนนี่ตัวมักนิ่มบอเอาไหม,บบไน,มนีมม่วะบอกระมือามเอาเส้นถุงนึงละสีสิบ๊กฟันกีบมกแบบนี้ ตุม้มยามน้ำฝนำดาน้อยมากอันนี้เนาะนีไ่ไหลาไปกำเป็นโลอีกระลายโลนี่กนหลายนะ,อ,ยยะอันนี้ทุกหนึ่งสาง 14, งมสิบพันองุนนี่ก็ห้าสิบสอันตวเหลืองอัางุงนอจารลง เอ้ยนี่ห้ออันนี้เนาะเดี๋ยวเอาเอาน้ํามันไปไว้ใส่ตามมรกนี่เนาะน้ํามันทั่วเหลืองไปไวไ้ใอยู่อยู่ห,อห้องมเฮาเอาไปได้ซ่้งองสยนเล็กๆน้อยๆไปเลยเนาะ <S <S นี่น้ําปลาน้ําเหอโอ้มีแถมวงน้นํนานี่ตุกเนาะอยู่นี่ อ่ะน้องเฟิร์น้องลุมเขาไม่อย่างมืดนะเฟิร์นมีสมีอิวสีอิวกับมดเนาะเห็นปะมีสดหอยอันนี้ก็ราคาตามนี้เลยด้วยทุกคนเด้อลองไปลายเซียกับอยู่นอกบึงเนาะว่าดูห้านทรงอยู่นอกกับอยู่นี่อะไรไจะแพงกว่ากันเนาะเป็นโซอยู่ เืชโซยุอ่าสีญี่ปุ่นเนาะกินกับลาซิมอนจะเป็นปเภทข้าวเภทข้าวหนม่มเครื่องกาแฟโอ,อวันตินอย่างเนาะนมเลยเนขนมตรงนี้จะเป็นขนมมัดเลย น้ำดืม่มน้ำตาลอย่างนี้ครบนะทุกคนขนมเจหนี่น้ำตาลสิบเก้าพันห้าร้อยกี่นะคนี่ครบมาเลยเนาะเป็นทิสู้เป็นเครื่องแห้งเครื่องทรงอะไรอย่างอะไยอยางคือเข้าไปรออยู่อ่าประเทศเพื่อนบ้านเลยเนาะเป็นแฟบเป็นอย่างนี่ครบหัวอาหารหมามแมวอย่างครบสุดหมดเนานะ เดี๋ยวได้ะ้องจ้าตงหยาบแล้วคนุ่กันอนื่เป็นยาชีดหนูอย่างกลางกลางล่างของน้ำถูพืออ้นอย่างทงดำอย่างทำมีครบสุดหมดเอาก็ถ่าไปไกลสามารถมาเลาะเลือกซื้อ,อยืนอยู่ได้เลยทุกคน,นี่ก็จะเป็นเครื่องครัว เครื่องครัวเนาะมอขคางอย่างมีครบสุดตะหลิวอย่างบอสครบมดเลยมีกัานี้เฟองใายเฟล้ากลางซักผ้าอย่างเป็นบอสเอ็นห mm hmm. องเข่าอย่างตู hmm. ้เย็นมีครบหมดเนานะนี่ หมดอันน้อยอันใหญ่เสาวพี่ย่างดาดจุ่มมีหมกมดท้องคนตู้เย็นหลายเลยเครื่องปั่นหมักไม่หยั่งมีครบชุดเนาะยักชัพผ้าบบเครื ey, fire, ่องเสียงหยั่งมีครบอัน้อยผ้ารอจนควยจนสุดเลยนี่ ป็นมอนเป็นอย่างแบบามาบนี่แม่นครบจบครบจบเลยโอ้ลาซานี่มากนี่อันนี้เป็นต้นลาซาบ่ลาซาลินเพื่อนเนาะกระดานน้อยเป็นอย่างบิกโซพก่อนเครื่องเฮียนครบสุดเลยาราซามานี่ออกจากแถวนี้บ็ได้ได้นี่แม่นเห็นอย่างเอาหมดแล้วลาซานี่เนาะ ฮัลโหลถึงควยแล้วไปเขาได้อย่างไรได้เท่านี้เนาะเมื่อไหร่เขามีเวลาอะไรโอกาสอะไรเขาจึงมาหลอกพาลาซามาลินน้ำอีบบอลดินเด็กน้อยเพราะว่าเดี๋ยวเขาก็จะอกไปหับลาซาแล้วสิฮอตมงหับลาซาแล้วเนาะนี่ก็จะเป็นงขายเสื้อผ้าเอ็น ันในอีหยังเสื้อเสื้อยืดผู้หญิงผู้ชายผู้ใหญ่เด็กน้อยนี่มีครบหมดหมดโอ้ยตะแพงตแงสเดกนยเวสาแล้ว เครื่อ,องเด็กน้อยแรกเกิดมีเกิบอย่างนี้ซีนิมีมหมดเลยแบบคือบิกซียูอ่ะประเทศเพื่อนบ้านเลยเนาะคือกันเลยกับยุคคนทัพเปโลโอซิแฟมเพื่อนหัลลาซาก่อนเด้อนี่นเพราะว่าไว้ให้เพื่อ,อเนเป่าเงียนขุนไส้เบอนะรนะ์นี่ละลักซานะตาบมิกแอวนะนี่เครื่องจุกใส่เต้านมปินนมอย่างนี้ครบหมดแล้วทุกคน เราคนที้พรบจบในทีเดียวเลยเดี๋ยวเข้าไปจ่ายเงินกันอะไรเครื่องอะไรอย่างไรเนาะเขาซื้อเครื่องนี้น่อยเดียวกระให้แบบยูทยเลยเนาะปะเข้าไปครับลราซาดแบบนี้แล้วนี้ก็ขายขนมไทยอย่างเนาะ มาทั้งหน้านี่เพื่อนก็นจะขายขนมพากันมาเวซื้อกันได้เด้อทุกคนมื้อน,นี้คนหลายเนาะมือเปิดมือแล้ยเนาะเพื่อนโดโดๆอันนี้กล้องขนาดก่อเอาเอา,เอา,เอาตัวนี้กับตัวไหนเฟินเรืองไหมตัวนี้หน,นึ่งกับนี้นี่ชื่อขนมตุ้่่อนาอซากับจิวนะ๋วเนาะ เริ่มไหมเ่าไปคนหลายจะเศร้าคุณเล่บอกอ๋อคนเปิดจังโมงเลยเก้าโมงแล้วปิดดิปิดสิบโมงเปิดอ๋อเปิดสิบโมงเปิดสิบโมงออเดเอาแม่เลอาแม่เศรายังเดีเอาสองอันนั้นแล้วเศรายังดีเอานี่บอก เอาหน้ากับข้าวใช่ไหมเปิดสิบโมงเช้าปิดส e ิบโมงแรงว่าไใจมีครบหมดทุกอย่างเนาะได้เดี๋ยวก็จะออกไปเอาเครื่องชะลดกันบัดนี้อ้าวอึ๊บซื้อเครื่องฟ้าแหงหรือเบาบิดเนาะหรือว่าพญาใช่ไหมวะเปิดเโอเดิเอาโบแมนซื้อเครื่องมันมืดเงินเท่าไหร่เฮา ล้านปลายล้านเท่าไหร่ก่อนร้านกับสามสิบเจ็ดพัน้านกับสามสิน่าจะแพงกับหมักไม้แน่อีแพมเพื่อซากับบ่อได้หลายเนาะไปกลับบ้านเดี๋ยวคลิปนี้เขาจะย้อยซ้ำนี่เนาะวัดี้เข้ามาบังก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ดาน้อยในเด้อทุกคนนี่ข้างไอติกเลยนี่ไอติกมอ ขี่รถเข้ามาทางนี้เลยบอนจอดรถก็สะดวกสบายเนาะเขาไปเมื่อกี้เต็มบอนจอดรถทางไหนเขาก็เลยได้มาจอดทางนอกไปเดี๋ยวขอลาไปก่อนสบายดี